เดี๋ยวพามาดูบ้านนะครับที่อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ เป็นโครงการ ที่สร้าง ได้ดีเลยนะครับ อยู่หลังโลตัส เนื้อที่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวา เนื้อที่บ้านนะครับ ส่วนตัวบ้านนี่หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะครับ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ สอง คันนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน อาจจะยัง เก็บงานไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ วัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ยังมีสนามข้างๆด้วยเนาะ สนามข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วนหลังนู้นมี คนเขาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน โอเค ก็เข้ามาก็จะเป็นห้องโถง ส่วนด้านซ้ายมือ ก็จะเชื่อมกับลานจอดรถได้นะครับ เป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็จะมี ห้องนอนที่หนึ่ง อ้อขอโทษทีนี่ห้องครัวนะครับ ห้องครัว แล้วก็มีประตูออกข้างหลัง มาดูห้องนอน ที่หนึ่ง อ่านี่นะครับ ห้องนอนที่หนึ่ง โอเค ดูกันเลยนะครับ ห้องนอนที่สอง อ่า ห้องนอนที่สองนะครับ มีหน้าต่างสองบาน ห้องนอนที่สามจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ อยู่ข้างหน้า ก็จะมี ฝักบัว สุขภัณฑ์อย่างดีนะครับ แล้วก็มีห้องนอนข้างหน้าอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดู สังเกตนะครับ หน้าต่างก็จะติดสวน ก็จะสดชื่นนะครับ โอเค แล้วก็มีห้องน้ำตรงกลาง ชึดๆรูปแบบเดียวกันกับห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน โอเคนะครับ รีวิวเร็วนิดนึงนะครับ นี่เป็นห้องโถงนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ราคา สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาท กับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็จอดรถได้ สอง คัน เนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวา รั้วรอบขอบชิด แล้วก็ เดี๋ยวจะปรับพื้นที่ให้สวยงาม แล้วก็เนื้อที่ตัวบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะครับ สวยงาม สองล้านสามแสนห้าหมื่น สนใจจองได้นะครับ หรือว่าติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สร้างบ้านโดยเจ้าของเป็นวิศวกรนะครับ เชื่อถือได้ในคุณภาพ ขอบคุณนะครับ บ้านที่อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลังโลตัส